สวัสดีครับ รายงานสดจากหมู่บ้านเดอะคอนเน็ค ดอนเมืองนะครับ จะเห็นว่า บ้านเนี้ยสูงมากครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ น้ำประมาณเอวนะครับ กลางซอย บางจุดนี้ถึงหน้าอกนะครับ นี่เป็นบ้านพี่เอก พยายามจะกั้นแต่เอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยว สูงจริงๆ เมื่อกี้เดินไปทางบ้านคุณแหม่มมาครับ ด้านหลัง สภาพคล้ายๆกัน ทางสวนสาธารณะ ตอนนี้ในหมู่บ้านยังไม่ตัดไฟนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ครับด้านบน ถ้าใครยัง ก็ยังมีอยู่หลายบ้านที่ยังอยู่ในในบ้านอยู่ยังไม่ยอมไม่ยอมออกมา นั่นคือป้อมยามของเรานะครับ บ้านพี่เอกด้านหน้า ครับ กันเราไม่อยู่นะครับ พี่เอกครับสำหรับพลาสติก <laughs> เรียกว่าอะไรดี ในบ้านพี่ลุงก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ บ้านพี่หนุ่ย ทุกหลัง สภาพเดียวกันไม่คาดคิดว่าจะสูงขนาดนี้ครับ <laughs> บ้านคุณหมอ ตอนนี้เดินอยู่คนเดียวก็เปลี่ยวๆเหมือนกันกลัวงู <laughs> แต่มันคงไม่กล้ามาครับ เพราะงูในหัวเยอะกว่านะฮะ บ้านผมเองครับ นี่กระถางต้นไม้บ้านผมครับไม่กล้าเก็บครับ กลัวกลัวมีอะไรอยู่ในต้นไม้ <laughs> หมู่บ้านผมเอง นี่บ้านผมเอง ข้างในนี้จะบอกว่าเหม็นมากครับ เหม็นจริงๆ พอดีผมมี อี เอ็ม เหลืออยู่ก็เลยเทลงไป ไม่รู้จะช่วยอะไรบ้างหรือเปล่า แต่เหม็นมากๆ นี่คุณบ้าน อ่า ก้างกันนะครับ คุณหมอ เอ้ย คุณอาจารย์ทีส ครับ ต่อมา น่าสงสารน้องสิงห์ ไปไหนก็ไม่ได้ นี่ซอยข้างในนะนี่บ้านบอย มอไซค์น่าเสียดายมาก จริงๆข้างในก็มีรถบางอันห่ออยู่นะครับ ห่อน้ำอยู่นะครับ บ้านบอย มีมอไซค์อยู่คันหนึ่ง ก็พยายามกั้นอยู่เหมือนกันแต่คงสู้ไม่ได้เพราะสูงเกินคาด ครับ อันนี้บ้านพี่ยุรี นี่ก็หนีน้ำจากอยุธยานะครับ ก็ยังมาเจอน้ำที่เดอะคอนเน็กอีกครั้งหนึ่ง ทุกคน อ่า มีสารจาก พระอภัยมณีหรือเปล่าอ๋อไม่มีนะครับ <laughs> หมู่บ้านใครเนาะไม่ไม่รู้จักนี่ เครื่องซักผ้าลอยแล้วนะ ต่อไปคงไปอยู่พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เป็นของเก่าไป บ้านพี่ยุทธ บ้านพี่ยุทธนี่ต้นไม้น่าเสียดายมากครับจะปลูกต้นไม้ได้สวยมากตอนนี้ อืม น่าเสียดายจริงๆ บ้านป้าขายของบ้างดีกว่า คือบ้านป้าขายของ ไม่รู้ว่าน้ำยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า จะใช้ได้เราพอได้อยู่อันนี้ห่อรถไว้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างการห่อรถ ผมก็อยากรู้จริงว่าห่อได้เปล่า ก็ห่อรถไว้นิสสันอ่า แจ๊ส นี่นี่เขาห่อห่อมัน work ไหมครับ น้ำไม่เข้าเลย อืม น่าซื้อมาใช้ อืม อ๋อน่าจะเป็นรถคนตู่ คันไหนสุด โดนเหมือนกันทุกหลังครับ ถ่ายหลังเดียวใช้ด้วยกันร่วมใช้ร่วมกันได้หมดเลย ของกินเยอะอยู่ไหมครับ <laughs> เมื่อกี้เอาไข่กับน้ำมาให้